สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแจ๋วจะพาทุกคนมากินผลไม้กันค่ะ วันนี้แจ๋วจะมีสตรอเบอรี่นะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบล็คเบอรี่ค่ะ นี่เลยจ้าทุกคนค่ะ
Yeah, Mommy.
Sorry baby ค่ะวันนี้นะ คะ
I like the strawberry, Mommy.
ค่ะลูกค่ะวันนี้นะคะแจ๋วก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแบล็คเบอรี่ค่ะทุกคนแบล็คเบอรี่ใหญ่ๆฉ่ำๆนะคะ มะเขือเทศค่ะทุกคนค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศสีส้มด้วยค่ะ อ่าอะโวคาโดค่ะทุกคน อะโวคาโดรูปหัวใจนะคะ ต้องเป็น อย่างนี้นะทุกคนค่ะ
Mommy, where are avocado?
อะโวคาโดค่ะลูก นี่ค่ะ ทุกคนค่ะมาค่ะ มากินอร่อยๆด้วยกันค่ะทุกคน เราจะเริ่มที่สตรอเบอรี่นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ใหญ่ๆอวบๆมาแล้วจ้า
Yummy?
อือหือ
I am eating to Mommy piano.
ทุกคนคะสตรอเบอรี่นะคะ ฉ่ำหวานนะคะ ไม่กรอบมากนะคะ ทุกคนจะออกนิ่มหน่อยนึง แต่ว่ารสชาติหวานมากค่ะทุกคนค่ะสตรอเบอรี่จ้ะมาค่ะทุกคน
Yummy.
อือหือ
I like the strawberry, Mommy.
แองเจล่าก็กินสตรอเบอรี่ด้วยเหรอลูก
So it's so juicy.
ค่ะ สตรอเบอรี่อีกลูกนึงค่ะทุกคนค่ะ มาจ้าอืม
It's not going down, Mommy.
Sun going down เหรอลูก
Mm-hmm.
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองแบล็คเบอร์รี่กันค่ะทุกคนค่ะ นี่
Mommy.
อร่อยมากทุกคน ตระกูลเบอร์รี่คือแบบว่าจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคน อร่อย ฉ่ำมากทุกคนค่ะ แล้วก็ ลูกใหญ่สุดๆ ทุกคนค่ะ มาจ้า อ่ะอืมสดชื่นมากๆนะคะทุกคน มะเขือเทศบ้างค่ะ อืมว่าไงลูก
They're yummy. The, the,
เอาไหมคะ
no. Really? There's some tomato?
Yes
Yes, um, yeah,
เอาไหมลูก
yeah. No. Yeah, I got some strawberry.
อืม กรอบ อืม สีส้ม สีส้มเขาจะมีความกรอบกว่าสีแดงนะคะทุกคน สีแดงเขาจะมีเหมือนคล้ายๆกับมีเมล็ดอยู่ข้างในเยอะ แต่สีส้มเนี่ยเมล็ดจะน้อยหน่อยค่ะทุกคน อืม อืม
That's yummy.
อือหือ ทุกคนคะ เสียงเคี้ยวแบบกรุบกรับกรุบกรับนะทุกคน เนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนคะถ้าแจ๋วนะ เริ่มมีรายได้ใช่ไหมคะ ถ้าเงินเดือนออกเดือนแรกใช่ไหมทุกคน สิ่งแรกที่แจ๋วจะซื้อนะ ทุกคน แจ๋วจะซื้อไมค์ค่ะ ทุกคนต้องช่วยแจ๋วนะ ชมคลิปให้แจ๋วเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณา แล้วทีนี้แจ๋วก็จะได้ซื้อไมค์มาติดให้มันเร็วๆค่ะ อืม ทุกคนเป็นอะไรที่กรอบ แล้วก็ฉ่ำมากค่ะ
Wait, Mommy, I did it!
อืม กูจอบลูก
I peeled it. I peeled it with the seed.
อืม
Now you can help me.
หนูทำเองเหรอคะ
There you go.
<laughs> Thank you ค่ะ
Well,
Thank you ค่ะลูก
<laughs> that's that.
แองเจล่าเขาก็กินผลไม้เหมือนกันค่ะทุกคน แจ๋วก็ให้เขามีสตรอเบอรี่นะคะ แองเจล่าชอบสตรอเบอรี่มากๆ เนี่ยเขาแกะมาให้แจ๋วค่ะทุกคน แกะมาให้ อืม
It's so juicy.
จุ๋ยสิ
And
A little bit sour
the baby sour.
ค่ะ
Mine is sour too.
แต่อร่อยมากค่ะลูก
Oh my god. This is the same the baby the bubble.
มะเขือ เทศ แบล็คเบอร์รี่จ้ะ จะลาอะโวคาโดไหมลูก เอาไหมคะ
Yeah.
สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน ฉ่ำ ทุกคนคะ ฉ่ำมาก อร่อยไหมลูก
Okay.
<laughs>
Mommy, I go With you.
Okay. มาค่ะทุกคน ตัวนี้อร่อยมากทุกคนค่ะ แบล็คเบอร์รี่อร่อยมาก อืม จะ have some ลูก
Let's try this strawberry.
Okay, have some strawberry. Tomato ค่ะ มะเขือเทศค่ะทุกคน ครับ แม่เหรออร่อยนะลูก
No.
You like it? อืม What is แองเจล่าเขาไม่ชอบแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคนเขาชอบสตรอเบอรี่ แล้วก็แองเจล่าเขาจะชอบราสเบอร์รี่ด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่จะไปซื้อเขาไม่มีนะคะ เขามีแต่แบบว่ามันไม่สวยแจ๋วก็เลยไม่เอามาค่ะทุกคน แจ๋วก็จะเอามาเฉพาะอ่าแบล็คเบอร์รี่ที่สวยๆนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่าบางที เวลาที่เขาแพ็คมานะคะ เยอะๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนบางทีมันก็แบบซ้อนๆกันเนาะ แล้วมันก็จะอาจจะไปทับกันแล้วตัวที่ แล้วบางทีแบบบางกล่องอะเขาก็จะไม่สวยค่ะทุกคน แล้วเราไปช้าอะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็จะซื้อกล่องสวยๆไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ ยัมมี่ไหมลูก <laughs> เสียงกิน
Mm.
เรากินอะโวคาโดอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ มาค่ะทุกคน
Ashmally, Mommy.
เอาเราจะไปไหนลูก Get some more เหรอลูก
Boo.
โอเค หัวใจหลุดแล้วนะคะ เอาอะไรลูก
Done.
อืม
Mommy.
หืม
I got the big spear. I must like big good with me. Oh.
Um, come on.
อโวคาโดอร่อยค่ะทุกคนค่ะ เนื้อมันจะนุ่มนะคะ แล้วก็ละมุนมากเลยนะคะทุกคน
Dama.
แล้วก็ทั้งผลไม้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ ที่แจ๋วเอามากินนะคะ ทุกคนค่ะ วิตามินทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้แบบว่าผิวเราสวยนะคะ ห่างจากโซเดียมไปสักหนึ่งมื้อค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ แจ๋วก็เอาผลไม้แล้วก็เอาเบอร์รี่ต่างๆ มากินค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากๆ และแองจี้ก็ชอบมากๆนะคะก็จะเป็นแฟนคลับสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนเขาชอบสตรอเบอรี่มากๆ อร่อยไหมคะทำไมมีมีทำ Get in your eye เหรอลูก Baby ทำดีๆลูก โอเค วันนี้ Mommy turn. อืม
My turn.
อือ
Oops. It's and drop it on for the right there.
อือ อร่อยไหมอืมอร่อยสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ว้าว
Mm. I got another one for you.
โอเคแบบ
Bye bye.
โอเคเนาะสวัสดีค่ะก่อน Wait, wait a second. อืม Hang on.
Ow, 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 ow. To me. To me. Mine. Mine, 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 mine. Mine, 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 mine.
ไปแล้วค่ะทุกคน
I feel like it.
อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แจ๋วก็มากินผลไม้กันค่ะทุกคน ผลไม้ก็มีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนมีแต่วิตามินทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดหนึ่งไลค์ให้แจ๋วด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แจ๋วและครอบครัวนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ